อุ้ย
เลือก
โอ้โห
เลือกของขวัญเหรอลูก
เลือกของขวัญ
ใกล้ปีใหม่แล้วครับ
เอ้
คึกคักคึกคัก
ย สวัสดีค
สวัสดีค่ะพบ
สวัสดีค่ะ
่ะ
กับพวกเราผู้หญิงยกกำลัง
ผู้หญิงยกกำลังแจ๋
แจ๋ว
แจ๋วใ
ว
อ่ะยังไง
กล้ปีใหม่ไง
นี่ไงหลานควักกล่องของขวัญกล่องแรกก่อนเลย
อ๋อ
นี่ใกล้อยู่สิ้นปีแล้วนะเพราะฉะนั้นหลายคนเนี่ยบางทียังคิดไม่ออกว่าจะไปกินเที่ยวที่ไหนดูรายการเราไว้เลยนะจริงๆอ่ะวันนี้เรานำเสนอหลายที่แล้วก็ย่าก็อยากจะตามไปหลายที่เหมือนกัน
ถ้าย่าอยากไปเดี๋ยวพาไปมีหลายที่เลยค่ะที่เราสามารถไปได้ทั้งใกล้และไกลบางคนบอกว่าโอ้ยอยากจะแบบ
ดี
หยุดงาน
เนาะ
อ่า
หยุดแล้ว
อยากหยุดแล้ว
หยุดงานนะคะอย่าบางคนหยุดงานเนี่ยยังไงให้เหมือนลาออก
เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบไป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 เลย
นี่ไงหยุดยังไงให้เหมือนลาออก
เออ
แต่ไม่ลาออกนะคะ
คล้ายละ งงคล้ายละอ่ะไปก่อนเลยย่าพาไปก่อนเลยใจเย็นๆเพราะว่าเดี๋ยวทุกคนจะคิดว่าย่าลาออกแต่ย่าไปเที่ยวแค่หัวหินเองหัวหินเป็นถิ่นมีหอย ฝรั่งนั่งคอย
จนหอยติดหิน
<laughs> คือทิปเนี่ยเน็ตไอเนี่ยเขาไปทั่วประเทศนะแล้วตอนนี้นะฮะเขาไปพาไปดูร้านใหม่ๆร้านนี้อาหารอร่อยมากร้านก๊วยโภชนาค่ะ
ค่ะ
ร้านครับตกแต่งในแนว modern Chinese นะครับเป็นแนวไทยจีนนะครับอาหารส่วนใหญ่จะเป็นอาหารจานเดียวทานง่ายๆนะครับเป็นบะหมี่ปูล้นครับปูแน่นมากแล้วก็มีข้าวแห้งเครื่องแน่นนะครับแล้วก็อันนี้ผัดหมี่ซั่วฮ่องกง จริงๆแล้วซอสเนี่ยก็พยายามเหมือน craft ให้มันเข้ากับอาหารแต่ละจานที่สุดครับถ้าเหมือนมาเที่ยวหัวหินนะครับมาลองที่ร้านก๊วยโภชนานะครับอาหารมาง่ายๆครับนั่งสบายแอร์เย็นครับ
ร้านนี้คุณทิพย์ก็ได้ประคับประคองจูงย่าไป เพราะว่าร้านใกล้ทะเล นางบอกว่าอ่าพอไปเดินทะเลให้ลมตีหน้าตีหัวฟูๆเสร็จแล้วพี่ใกล้ๆทะเลตรงเนี้ยเขามีร้านอาหารอร่อยเฮ้ยแล้วตอนนี้ไปเนี่ยคือทะเลหน้าหนาวมันเย็นสดชื่นนะคุณมันไม่ร้อนสบายมากพอเดินมาเนี่ยนิดเดียวนะคะถึงร้านก๊วยโภชนาเลยบรรยากาศคือดีมากลมเย็นสบายๆชิลๆเลยนะคะเป็นร้านเปิดใหม่อยู่หัวหินค่ะซอยห้าสิบเอ็ดเปิดมาได้เพียงหนึ่งเดือนแต่ว่าสูตรอาหารของเขาไม่ธรรมดาเลยเพราะว่ามาจากสูตรในครอบครัวแซ่ก๊วยนะคะตกแต่งร้านในสไตล์ modern Chinese แต่ว่ามันมีความเท่เข้าไปแล้วก็มีกลิ่นอายจีนร่วมสมัยหน่อยๆ
อืม
เมนูแนะนำของเขาคือข้าวกระชากวิญญาณเฮ้ยกินเข้าไปแล้วมันเหมือนแบบกระชากวิญญาณจริงมัน
อือหือ
หลุดไปเลยเหรอหลุดหลุดไปกับชามนั้นเลยเหรอ
อร่อย หลุดไปเลยแล้วทิพย์ก็ดึงย่ากลับมา
อ่ากระชากกลับมา
ก็คือ ข้าวหน้าหมูแดงหมูกรอบไข่ดาวแล้วราดด้วยซอสสูตรพิเศษมันอร่อยตรงซอสเนี่ย พอราดลงไปเนี่ยมันคลุกๆอย่างเงี้ยคืออร่อยมาก หรือจะเป็นข้าวแห้งเครื่องแน่น เป็นข้าวสวยโปะด้วยหมูแดงหมูกรอบ
โอ้อันนี้คุณแม่บุมชอบมาก
ซี่โครงหมูตุ๋นบะช่อนะคะ แล้วก็น้ำจิ้มสูตรพิเศษทำเอง ข้าวมันไก่ก็อยากให้ลองเลยค่ะ เป็นอร่อยเลยข้าวหอมมันเขากำลังดี เสิร์ฟคู่กับไก่ต้มเนื้อนุ่ม น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวสูตรดั้งเดิมเลย ข้าวซี่โครงย้วยซี่โครงหมูตุ๋นจนเปื่อยนุ่มละลายในปากจึงเรียกว่าซี่โครงย้วย ราดด้วยน้ำซุปหอมกลิ่นกระเทียมพริกไทยค่ะบะหมี่ปูล้นเป็นแบบแห้งนะ เส้นบะหมี่ไข่เหนียวนุ่มโปะด้วยเนื้อปูแน่นๆบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงหมูกรอบแห้งค่ะ เครื่องแน่นครับชามเลยข้าวผัดปูจานบิน ข้าวผัดแห้งกำลังดี เม็ดข้าวร่วนเนื้อปูหวานชิ้นใหญ่ๆเลยหมี่ซั่วฮ่องกงผัดหมูแดงเป็นเส้นหมี่ซั่วนุ่มหนึบผัดแบบแห้งไม่มันจนเกินไป แต่มันจะมีกลิ่นหอมกระทะคือตีขึ้นมา มีกุยช่ายทอดแป้งบางกรอบเป็นสติ๊กแล้วมันจะกรอบนอกนุ่มในเลยนะคะ
เป็นสติ๊ก
มีเกี๊ยวปูลวกจิ้มด้วย มีคะน้าฮ่องกงเจียนเห็ดหอม ก็จะเป็นคะน้าอ่อนๆกรอบสดผัดกับเห็ดหอมไซส์ใหญ่ๆเลยอร่อยมาก สามสหายก็ดีเสิร์ฟมาแบบนี้มีไก่นุ่มหมูแดงหมูกรอบ เสิร์ฟรวมมาในจานเดียวโอ้โหสั่งมาแทบจะทุกอย่างในร้านเขาแล้วนะกินแทบจะไม่ครบ
อืม
เครื่องดื่มคือน้ำเก๊กฮวยต้มแบบแบบจีนอ่ะมันจะหอมอร่อยมากเหมือนตู้เก๊กฮวยที่เรากินตอนเด็กๆอ่ะคือหอมเลยนะคะคลายร้อนด้วย หรือจะเป็นน้ำวุ้นใบเตยหวานน้อยวุ้นหนึบหอมใบเตยธรรมชาติ ร้านของเขาหยุดวันอังคารนะคะ เปิดเจ็ดโมงถึงสามทุ่มอยู่ซอยหัวหิน ห้าสิบเอ็ด ประจวบนี่เองนะคะ
ให้แม่ครับ
ขอบคุณค่ะ
อันไหนของนา อันไหนของนา
เลสซิ่งลูกก็ต้องคิดนะว่า
เล็ก
มีคนอิจฉาตาร้อนแม่หนูตลอด
ของน้าอยู่ไหนของน้าอยู่ไหน
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ใช่ไหมครับ
ของน้า
ทำเป็น
เดี๋ยวพาไปกันต่อ
เขาดราม่าเยอะเนาะ
น้ำไม่ต้องกังวลไปเดี๋ยวพาไปสมุทรสงครามต่อ
นะ
อ่ะได
เมื่อกี้เห็นย่าบอกว่าหัวหินเป็นถิ่นมีหอย
้ ใช่
ก็เลยเดี๋ยวไปต่อด้วยหอยหลอดร้านคุณเป๋านะคะหนึ่งในอาหารทะเลที่ชื่อดังมากๆของดอนหอยหลอดค่ะ
โอ้ ไปให้อาหารนกด้วย
ที่นี่ยังคงเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมของนักท่องเที่ยวนะคะเปิดมานะยี่สิบกว่าปีด้วยทำเลติดริมทะเลแบบนี้ค่ะที่สามารถชมฝูงนกนางนวลบินรอรับอาหารบริเวณหน้าร้านซึ่งเนี่ยนกนางนวลเนี่ยก็จะมารอรับอาหารอยู่ประมาณสามร้อยตัว
กินปลาทูสด เหรอ
เลยขณะเดียวกันก็ได้ลิ้มรสอาหารทะเลนะคะจากอ่าวแม่กลองค่ะเมนูยอดนิยมเลยคือปลากระพงคุณเป๋าอย่างนี้ยำชะครามกุ้งกะทิสดอย่างเงี้ยเธอจ๋า
อยากกิน
ปรุง
อุ้ย
ชะครามอยากกิน
อาหารแบบ
เห็นแล้วสะดุ้งเลยไฟ
ชะคราม
เป็นไงเป็นไงผัดฉ่าห้าหอยอย่างเงี้ยแล้วก็มีปูทะเลผัดผงกะหรี่เบอร์เกอร์ปลาทู
เหมือน
เฮ้ยเก๋
แล้วก็มีงี้ไงจ้อปลาทูไทยแล้วก็มีไส้อั่วปลาทูไทยอีก
โอ้ เออเก๋อะ
ล่าสุดได้เปิดตัวเมนูแหนมเนืองปลาทูแม่กลอง
อือหือ
เพราะอะไรที่นั่นน่ะก็เด่นสุดก็คือปลาทู
แล้วดีมากเลยบางคนไม่ทานพวกหมูพวกกินปลา
ถูกไหมล่ะเขาก็เลยเอาปลาทูที่เป็นจุดเด่นเนี่ยของแม่กลองเนี่ยนะคะมาทำอาหารหลากหลายมากยิ่งขึ้นเจ้าของร้านเจ๊เป๋าเนี่ยบอกว่าโตมากับอาชีพประมงตั้งแต่เด็กโดยติดตามแม่ออกเรือและนำวัตถุดิบมาขายในตลาดแม่กลองค่ะ
เกรอะ
ก่อนจะพัฒนาจากร้านเล็กๆ จนกลายเป็นร้านดังของดอนหอยหลอด ความสดต้องนำรสชาติ อันนี้คือเคล็ดลับของร้านนี้ พร้อมกับสโลแกน อาหารทะเลไม่สดรสเพี้ยนเปลี่ยนได้
เฮ้ยดี
ร้านนี้เปิดทุกวัน เก้าโมงเช้านะคะจนถึง สองทุ่ม อยู่ดอนหอยหลอดนะคะ ก็ไปกันได้เลยสมุทรสงคราม
กิน
ไปดูนกนางนวลดีกว่า
ไปแล้วเหรอ
เออได้เลยเอาไปเที่ยวแล้วอ้าวเดินออกไปเลยเออแฟชั่นโชว์สุดเลย
ไปแล้ว เผื่อจะไปจับนกอย่างงี้
ไม่แล้ว <laughs> อยากแล้วทำให้นึกถึงคลิปอะบูมเห็นคลิปไวรัลฝรั่งที่พอเวลากินอะไรแล้วนกนางนวลมาขโมยมาอะไร
อะไร เอ้า
เอ้า bye bye อีกเออ
อะไร งง
เขาไปเร็วเหมือนกันนี่เขาไปอีกที่หนึ่งแล้วนะ เมื่อกี้เขาไปดูนกนางนวลแล้ว
เขาแวบไปแวบมาเสร็จแล้วเขาจะไปอีกที่หนึ่ง
อ๋อ
เมื่อกี้เขาเจอนกนางนวลสามร้อยตัวแล้ว
แล้ว อื
ใช่แล้วเขาตีตั๋วแล้วตอนเนี้ยเขาไปไกลหน่อยเขาขึ้นเหนือ
ม เหรอ
เขาขึ้นเหนือเลยตอนนี้นะคะเดี๋ยวจะพาไปเชียงใหม่มีความลับของก๋วยเตี๋ยวมาบอก
เหรอ
ความลับของก๋วยเตี๋ยว
มันยังไงอะความลับของก๋วยเตี๋ยว
จะบอกว่าเป็นไวรัลที่ดังมากในกระแสแบบว่าโซเชียลใน TikTok คุณเปิดฝา
ทำไมอ่ะ
เออ
หม้อควันพุ่งเหมือน smoke ในคลับเลยคุณ
นี่ไง
คนก็ไปตามรอยนะคะแล้วที่ร้านเขา
แม่ค้าก็เปรี้ยวเลย
เขาไม่ขายเมนูอะไรเลยเขาขายเมนูเดียว
เออ
ก๋วยเตี๋ยวไก่
โอ้โหแล้วดูไก่
มีหมดเลยไก่ฉีกข้อไก่เลือดไก่นะคะตีนไก่ไก่ตุ๋นซุปเปอร์ซึ่งจุดเด่นเนี่ยของเขาเนี่ยคืออยู่ที่น้ำซุปค่ะมันมีความหอมกลมกล่อมนะคะแล้วก็น้ำส้มมีพริกขั่วน้ำมันที่ลูกค้าเนี่ยยกให้เป็นแบบ
ไก่แบบ พริกขั่วน้ำมันต้องใส่ในพวกก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวเป็ดนี่อร่อยมาก
ของเด็ดเลย ใช่
มันจะ
และทุกเมนูของที่ร้านไม่ต้องคิดเยอะ
โอ้ย
ยี่สิบห้า บาท หนึ่งอิ่มจุกๆคือเจ้าของร้านนะคะน้องซอมพอนะคะอดีตฟรีแลนซ์สาย
เขาได้ยังไงอ่ะ
production เขาใช้ทักษะสาย production มาสร้างคอนเทนต์โดยเฉพาะการตั้งกล้องถ่ายใน feel ร้านแบบ
อ่า
คลับดีเจคุณ
เออ
ใส่เพลงเท่ๆประกอบคลิปจนมันกลายเป็นไวรัลนั่นเองก็เลยทำให้มีลูกค้าทุกวัยตามมาชิมแน่นร้านทุกวันยอดขายของเขาเนี่ยเกินเป้าที่ตั้งไว้มากเลยนะคุณตอนนี้เนี่ยวันหนึ่งขายได้นะสี่ร้อยชาม
โอ้โห
เยอะมากสมกับที่ลูกค้าขนานนามว่าร้านนี้อร่อยแบบไม่ต้องซ่อนอะไรร้านนี้ความลับของก๋วยเตี๋ยวตั้งอยู่ถนนทิพเนตรนะคะอยู่ที่เชียงใหม่อำเภอเมืองนั่นเองใกล้กับถนนคนเดินวัวลายนะคะเปิดทุกวัน
เขา
สิบโมงเช้าถึง สี่โมงเย็น
พักเหนื่อยแป๊บแต่มีแรงไปโคราชนะแม่
โอเคได้เอาเธอกลับมาจากเชียงใหม่แล้วเหรอ อ๋อโอเค
แล้วจะไปโคราช
เออเดี๋ยวไปโคราช
อ๋อ
ถ้าคุณไปเขื่อนมูลบน
เขื่อนบนเขา
อืม
คุณจะได้สัมผัสกับแบบ
บอกสวยนะที่เนี่ย
background ที่มันสวยมาก
ใช่ไหม
นี่
เจ้าของพื้นที่รอสิครบุรีนะคะ
นี่การเดินทางเข้าไป นี
ว้าวอันนี้สวย
่
นี่
จริงยังกับโปสเตอร์
ได้ปรับพื้นที่ของตัวเองริมเขื่อนมูลบนนะคะ
เออเป็น ทุ่งแบบกว้าง
ที่คอนบุรีเนี่ยแหละค่ะ จังหวัดนครราชสีมานะคะ ซึ่งเดิมเนี่ยนะใช้ปลูกมันสำปะหลังจ้ะแต่กลายเป็นลานกลางเต็นท์เพื่อให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมา
โปสเตอร์เลย
ๆโอ
สัมผัสความส้วยงามของวิวทิวทัศน์
วิวดีมาก
ในช่วงฤดูหนาวเนื่องจากบริเวณนี้สามารถมองเห็นผืนน้ำนะคะของเขื่อนได้ และยังมีฉากหลังเป็นภูเขาจอมทอง หรือฟูจิคอนบุรีนั่นเอง
เอออ๋ออันนี้เอง
อ่
ฟูจิเมืองไทย
เป็นจุดดูดาวยามค่ำคืนอีกที่หนึ่งเลยล่ะค่ะเนื่องจากบริเวณนี้เป็นพื้นที่โล่งกว้างและอยู่ไกลจากแหล่งชุมชนไม่มีแสงไฟมารบกวนนะคะทำให้สามารถมองเห็นกลุ่มดาวบนท้องฟ้าได้อย่างชัดเจนไฮไลท์ของลานกางเต็นท์นี้ก็คือเส้นทางการเดินทางเข้าไปเนี่ยต้องใช้ความพยายามในการเดินทาง
เฮ้ยสวยมากคุ้มอ่ะ
ต้องผ่านถนนลูกรังระยะสิบโล
เห็นแล้วเห็นเส้นทางแล้วเมื่อกี้
ฮะ
ท้าทายความสามารถของนักท่องเที่ยวมากถ้าใครชอบเดินทางสบายๆก็นั่งเรือข้ามฟากเอา
ฮะ
อ๋อมีเรือด้วย
จากไอ้ฝั่งกระนู้นมาฝั่งกระนี
อ่ะแต่คุ้มนะมากางเต็นท์นอนอย่างเงี้ย
้ อ่าแล้วก็ไปกางเต็นท์แบบนี้เนี่ยโอ๊ยทำไมเขาถึงกางแล้วสวยอย่างนั้นล่ะ
อุ๊ยแต่บรรยากาศมันได้ไง เออดีอ่ะ
เธอมีคนถามเยอะเลยว่าทำไมตั้งชื่อรอสิคอนบุรีใช่ไหมเจ้าของบอกว่าการที่จะได้
อ่า
เฮ้ยสวยมา
เห็นได้เที่ยวแห่งเนี้ย
ก
เห็นดาวเหรอ
ก็ต้องอดทนรอก็เลยเป็นที่มาของกะจุดกลางเต็นท์ว่ารอสิแบบนี้ต้องใช้เวลาการเดินทาง
เนี่ยรอตั้งแต่ขับเข้าไปแล้วเนี่ยกว่าจะถึงเนี่ย
ถูก
ยังไม่เหนื่อยไปพิษโลกกันครับ
โอเควัยรุ่นพิษโลกคือ
โอเค พิษณุโล
พิษณุโล กแหมร้านฉันวัยรุ่นมาก
กโอ้ โหวัยรุ่นอันนี้เขาเรียกว่าเจนอะไรนะ
เจนอัลฟา
อัลฟา
อ่า ใช่อ่ะปิดท้ายเบรกนี้นะคะจะพาไปสัมผัสวิถีไทยยวนคุณที่นี่นะคะไม่ใช่เป็นเพียงสถานที่จัดแสดงแต่ว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิตที่นี่สะท้อนความเป็นไทยยวนแบบดั้งเดิม
อืม ดีเนาะ
อืม
ไว้คุณสิริพันธ์ประธานศูนย์นะคะบอกว่ารากเหง้าบรรพบุรุษเนี่ยเป็นชาวเชียงแสนอพยพมาตั้งถิ่นฐานที่พิษณุโลกก็เลยอยากจะอนุรักษ์นะคะพวกเครื่องมือเครื่องใช้สมัยก่อนเอาไว้ทำไมเตือนใจค่ะว่าต้นกำเนิดของตัวเองเนี่ยเป็นยังไงและสมัยเนี้ย
กว่าจะเป็นผ้าแต่ละผืน
ก็ยังคงถูกใช้งานจริงอยู่นะไม่ว่าจะเป็น
แล้วสวย
เกวียนโบราณเครื่องจักสานนะคะหรือว่ากี่ทอนะคะซึ่งถือว่าเป็นหัวใจของวิถีไทยยวนเลยเพราะว่าผูกพันอยู่กับการทอ
อุ๊ยสวยจัง เออ
อุ้ยผืนนี้สวย
ผ้าค่ะ
สวย
มาก
สวยมาก
มากจริงสดใสเลยอ่ะ
ทั้งเกวียนนะคะกี่ทอผ้าเนี่ยนะคะเป็นสัญลักษณ์ของการเดินทางและการดำรงอยู่เกวียนเนี่ยคือหลักฐานของการอพยพของไทยยวนนั่นเองนะคะจากอดีตสู่ปัจจุบันและกี่ทอผ้าเป็นเครื่องมือแห่งการดำรงชีวิตนั่นเองเพราะว่าเป็นหัวใจของไทยยวนเนี่ยมาตั้งแต่เดิมเลยศูนย์แห่งนี้ก็เลยจะมีสมาชิกไทยยวนเนี่ยสืบสานการทอผ้ามาจนถึงปัจจุบันเอกลักษณ์ของผ้าไทยยวนก็คือสีแดงค่ะเดิมเนี่ยนิยมทอเฉพาะผ้าสิ้นสำหรับผู้หญิง
คนไม่ เออ เออ
แล้วก็ผ้าหัวแดงสำหรับผู้ชายต่อมาค่ะพัฒนาลวดลายนะคะจากเทคนิคจกดอกแล้วก็จกลายแปรรูปเป็นสินค้าต่างๆไม่ว่ากระเป๋าย่ามเสื้อคลุมของที่ระลึกแล้วก็ไทยยวนเนี่ยเป็นไทยยวนพิษณุโลกด้วยคือ
อืม
อืม
ลายม้าและลายดอกปีบนั่นเองเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดเขาเอามาผสมผสานกันก็คือจะสวยงามมากนำมาจกเป็นเอกลักษณ์เฉพาะถิ่นนะคะใครที่สนใจเรื่องผ้าหรือว่าอยากจะไปเรียนรู้วัฒนธรรมไทยยวนไปที่ศูนย์อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยยวนที่อำเภอเมืองพิษณุโลกนะคะเปิดทุกวัน
ค่ะ
เจ็ดโมงเช้าถึงสองทุ่มสวยมาก
จริง
เป็น
ผ้าสวย
แล้วแล้ว
ม้าแล้วก็เป็นดอกคือ
มาก
แล้วแดงกับดำมันตัดกันเนาะมันแบบเนี่ย
ใช่ คือคือคือสมัยก่อน
สีของเขาอะ
พร้อมมากเลยค่ะแม่
ฮะ
ไปเที่ยวแล้วเหรอ
ไปเลยกระป๋องกระเป๋าเขาพร้อมแล้วว่า
แต่ว่ามีอีกเบรกหนึ่งนะแต่
ตาย
เออเดี๋ยวไว้เจอกันเบรกหน้า
ไม่เดี๋ยวย่าพาไปนั่นเจนอัลฟาเขาอยากไปเที่ยวแต่นี่เจนรักษาฟ้าจะพาไปเป็น
มาแล้ว
กลับมาแล้วเนาะ
กลับมาแล้วสนุกมากเลย
ไปไวมาก
นี่
ลูก
เพราะฉะนั้น
เดี๋ยวเราไปเบรกหน้าต่อเลย
เดี๋ยวพาเลสซิ่งไปแบบไปท่องเที่ยวสายศรัทธาดิ
ได้ค่ะ
เผื่อจะพาหลานเข้าวงเข้าวัด
มู
เออช่วงหน้าค่ะ
พักกันสักครู่ค่ะ
เธอเมื่อกี้สนุกมากเลยอะ